สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ก็พามาปล่อยหมูล้อเล่น เบิ่งเบิ่งกำลังพากันเลาะหากินหญ้านะครับ อนาคตแม่พันธุ์ของเรา ดื้อดื้อบ่ได้ออกจากคอกจักเทื่อพากันดื้อพู้นแล่นเลาะไปเลาะมาอยู่ ปล่อยเลยนะครับบ่มีได้กั้นหยังเดะ มื้อวานนี้พากันลักออกมาโอ้ยแล่นเลาะสระเทียบอยู่ ดีหมาบ่กัดเอา ก็ได้สามสี่เดือน ตัวนี้สี่เดือนนะสามเดือนกว่าๆกำลัง เป็นสัตว์แล้วมั้งส่ำนี้เนาะกำลังดื้อได้หาวเดี๋ยวได้ออกมาหาวครับแล่นเลาะไปเลาะมาอยู่คอกพังมื้อนี้ให้พ่อใหญ่มาซ่อมคอกให้ ก็เลยได้ปล่อยออกมาทางนอกพ่อใหญ่เลามาซ่อมคอกให้ กินหญ้าปานงัวปุ๊บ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 หาเลาะกินหญ้าเอาเอาเป็นลูกผสมครับ ผสมเหมยลูกผสมเหมยซานกำลังสิบกว่าโลแล้วล่ะ เอาคือเป็นตุ่มโตแดงๆเนี่ยกัดกันบ่เอาคือเป็นโอ้ยกัดกันจนโตแดงเบิดพากันได้หยังน้อกินคือซุมนมกันคือแท้เนาะเลี้ยงแบบปล่อยเลยอารมณ์ดีไปเลย เลาะหากินนำป่าเข้าไปพู้นแหล้วหญ้ากำลังอ่อนอ่อนหาเลาะกินเอาต้นกฐินน่ะมักหลาย หากินต้นกฐินไป อย่ามากวนฉันนะ